น้องเบสลอง test ดูให้ test ให้น้องหน่อยนะคะ
นี่ครับ นี่นะครับ เฮ้ยพี่ให้เยอะมากคือรถกระปุก
อุ้ย เธออยากให้คนเห็นนะอยากให้
ใช่ค่ะ
เออเปิดเปิดเปิดเ
คนเห็นว่าได้เยอะมาก
คือเต็มกระปุก
ออ
ได้เยอะ
เลยอ่ะ
มาก
มาก
หรือให้หนูย้ายเองเหรอ
กันแดดหน้าเงา
มาเอาลองลองอันนี้คือ
เดี๋ยวลุงย้ายเป็นเพื่อนหนู
test test
ทำไมถึงกระแดดหน้าเงาพี่
เพราะว่าถ้าแบบว่า
แม่ไปดูด้วยก็ได้แม่ก็อยากเห็นหอ
สาวประเทศไทยเราต้องแบบฉ่ำนะคะฉ่ำเงาเกาหลีเหมือน
ก็แม่ก็อยากเห็น
ขึ้นยัง
น้องเบสนะคะ
อยู่ตั้งหลายปี
ไปได้
ตะกร้าขึ้นอย่างอ่ะ
เ
สักครู่
เผื่อ
อ
นะแม่หลัง
ไปหา
แต่ก็
หลังจาก
เผื่อไปอะไร
ยังไม่ขึ้นนะยังไม่จับอ่ะแล้ว
ที่หลังจากที่ดูจากนี้แล้วหนูไปดู
ตะกร้าขึ้นยังคะ
พูดต่อแล้วพูดก่อน
อ่าให้ให้
ราคานี้ถูก
อ่ะ
ดูนี่ก่อนให้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วโอเค
ดูนี่ก่อน
ขึ้นยังคะโอเคค่ะกันแดดกันแดดเป็นกันแดดดิจิตอลนะคะ
เผื่อแม่แวะไปหาไปอะไรอย่างนี้ไงก็ไปแม่จะเอก็ได้ฝาก
ครับ
กันแดดแฟริโกนะคะอันนี้แบบว่า
ครับผม
เอส พีเอฟห้าสิบบวกบวกเลย
เออแต่หนูอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะได้ยิน
จริงด้วยหลังจากที่แม่พูดว่าห้องหนูไม่มี
อ่ะ
ได้ยิน
ตู้เย็นเหรอเออหาไม่หาตู้เย็นใช่
ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวเรา bright นะคะ เหมาะมากๆสำหรับแบบว่า
เออเขาแบบดราม่าด้วยดิห้องหออ่ะ
เหมาะเหมาะมากๆสำหรับว่าหน้าเราแบบวันไหนเราหน้าโทรมๆ
ชอบแบบติดกำแพง
หุย
ใช่ไหม
เพราะว่ารู้ว่า
อ่ะเราทากันแดดตัวนี้หน้า
เนื้อดีมาก
ถ้าเกิดเขาไม่มี
มันจะ bright มาก
ทุก
หอ
น้องเบส
คนดู
หุยเนื้อดีมาก
ใช่ค่ะ
ก็รับ
อ่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
ใช่
คือราคาสามพันเจ็ดที่หนู
เทียบเทียบ
แล้วมันเงาจริงๆนะ
ว่านะแม่กับห้อง
ใช่ค่ะลื่น
บอสเทียบ
สามพันห้าสามพันเจ็ดห้องถูกกว่าห้องของหนูอยู่
ด้วยนะคะแล้วก็กันน้ำดีมาก
ปึ้ง
ปึ้งค่ะปึ้ง
เบาเอวหน่อยนะ
เออเลิศ
แล้วเขาก็เลยแบบ
ตะกร้ายิ่งปึ้ง
เห็นป้าว่าเงาเห็นป้าเล่นแสงเห็นป้า
แต่ว่าแบบก็ไม่
เงาด้วยเนียนเวอร์
เงา น้องเบสเทียบเทียบเห็นไหมคะ
เห็นป้า
มันจะแบบว่า
เห็นป้า
พี่แต่ว่าเนื้อมันเนื้อมันเนื้อมันบางมากเลยนะ
อ่าจะต่างกันมากๆเลยบางเบาค่ะ
เห็นป้า
เนื้อบางมากอ่ะ
น้องบิ๊กใช่ แล้วก็แบบว่า
ตอนแรกก็ย่อยสนา
ปกปิดดีด้วยค่ะ
ก็ชาร์จสี่พันหก
กลิ่นดีมาก
ใช
ห้าพัน
่ค่ะ
หรูมาก
เอาคนละสีเลยพี่น้องมองเรื่อง
เร็ว
อันนี้ปากที่ทาเอาปากที่ทาคือแบมือไม่ได้ทาคือกำนะครับดูดิ
เลิศ
มีมีส่วนผสมบำรุงด้วยค่ะน้องบิ๊ก
บำรุงด้วยเหมือนมีมอยส์นิดนึงด้วยเออ
ใช่เพราะว่า มอยใช่ค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวนะพี่
มีมอย
หน้าเราแบบว่ามันจะ
จากราคาเท่าไหร่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจากราคาเท่าไหร่นี่
หนูว่าหนูไปใส่ถุงเท้า
อุ๊ย น้องบิ๊ก
จริงปะเนี่
นักเรียน
สามห้า
ย
หนูไปมอหนู
ศูนย์อะตะกร้า
ไม่เก็บอีกแล้ว
ใส่ถุงเท้านักเรียน
เท่าไหร่ตะกร้า
สามร้อยห้าสิบบาท
เอาไม่มีแฟชั่นนี้เนาะ
ใช่
แล้ววันนี้คือเท่าไหร่
แต่ก็ใส่ถุงเท้านักเรียนได้
เอฟ ซีน้องบิ๊กเลยนะคะ
ใส่รองเท้า
แล้วก็น้องเบสเลยนะคะอยู่
จะไปใส่แฟชั่น
เดี๋ยวนะ
ที่
ทำไมเขาใส่
ไปดูก่อนเจ้าดู
ไม่หมายถึงว่าแบบ
มันไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเหรอ
พูดเลยค่ะ
ใส่ผ้าใบแต่หมายถึงถุงเท้าด้านในไง
มันขึ้นแล้ว
เก้าสิบเก้า
เก้าเก้า
ก็ไม่มีลาย
บาท
ฮะ
แบบนี้
จริงปะเนี่ย
ซื้อมาจากไหนล่ะนะ
ของแม่ไง
เลิ
ไหน
เลิศ
มันได้กี่
ศ
ก็เอามาจากในตะกร้า
กรัมอ่ะ
จริงครับผม
ผ้าแม่
ได้กี่กรัมคะเนี่ย
เออก็ค่อยสั่งเนาะ
หมีน้อยเนี่ย
หูเยอะ
ห้ากรัม
นาตี
มาก
เลยแต่ว่า
โชว์ดูโชว์ดู
ห้ากรัมใช้ได้หนึ่งเดือนทานิด
ใช้ได้หนึ่งเดือนนะทานิดเดียว
โชว์ดู
ก็ซื้อ
เดียว
น้องเบส
เอาไปใกล้ๆ
เอาใน ดี
ทาเมื่อ
กล่องโชว์
ไอ วายไม่
กี้คือ
เบิ้งครีม
เหรอเนี่ย
ทานิดเดียวเลย
จำไม่ได้
นี่ดูเนื้อนะฮะ
เออให้ดูเนื้อ
หนูก็ไปซื้อให้แม่ดี
เงามากค่ะน้องบิ๊ก
ไอวาย
ว้าย
เนื้อกันแดดแบบ
กันแดดหน้า
พี่
เก้าเก้า
ฟูมาก
สำหรับคนที่
จริง
จริงแล้วฉ่ำ
อยากไม่ได้แบบว่าชอบแต่งหน้าแบบมี
แล้วตะกร้าฮอตมากตอนนี้
จริงค่ะ
หนูเก็บผ้าให้แม่
shimmer อยากได้แบบ
อุ้ยตะกร้าแตก
หรือยัง
ว่า
มากตะกร้า
ตี
ๆฟังแล้ว
หน้าผิว
แตกแตนมาก
ค่ะ
สุขภาพดี
เออไม่ซักก็ซัก
ตอนนี้ก็จะเก้าร้อยเก้าเก้าพันแล้วนะ
สุขภาพดีแบบเกาหลีต้องมีความหน้าเงาหน้าฉ่ำวาว
ที่มันหล่นใส่พื้นหมดแล้วบอกไม่ไปดู
ยัง
ตลอด
ให้แม่นะ
ยังดู
เวลา
ปกติสาม
อยู่ดี
กลับไปนี่ไปเก็บให้
ห้าศูนย์นะคะ
เพื่อให้ดูสุขภาพ
แม่ด้วย
วันนี้คือแบบฉ่ำมาก
ดี
รู้แล้วทำไมพี่บอกว่ากันแดดหน้าเงาคือดูมือเรายังเงาเลยอ่ะ
เออ
ร้านเข้าคนละ
ใช่นี่ไงดูดิ
แล้วถ้าเกิดอยู่
ครึ่งเยอะมากบิวตี้
ได้แสง
บนหน้าเราเจอแดดปุ๊บดูหน้าพี่เขาก่อนวันนี้
เซ็นเตอร์ก็เข้าคนละครึ่งนะ
ใช่ หน้าแบบออร่ามาก
พี่มากี่โมงครับวันนี้
เยอะมาก
สี่โมง
โอ้ยอยากถามเลยฮะ
มาตั้งแต่สี่โมงใช่ค่ะ
นานนาน
คือรอได้นะคะทั้งสองเพื่อ เอฟ ซี วันนี้เลย
พี่ถ้าพี่มีอะไรให้ผม
พ่อคะกันแดดหน้าเงามาทาให้ดูหน่อยค่ะ คุณ
ม
ใช่
สมรัก
า
มา
ทดแทนสี่โมงเย็นเหรอ
เพราะว่าเราแต่งหน้าอยู่ไง ให้คุณพ่อทาเพราะพ่อไม่ได้แต่งหน้า
ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้คุณพ่ออยู่
โหมา
กันแดดหน้าเงา
บ้านแบบ
ทาหน้าพ่อเลยเหรอ
เชิญ ทาให้คุณพ่อหน่อยค่ะ
เดี๋ยวผมปิดประตูให้
ใช่
หน้าหน้าผมสะเทือนแล้วสะเทือน
ครับต้น
ก็เบา
ให้ดูอยากให้ดูว่าพออยู่ในหน้าแล้วมันเงาไหม
อ่ามันจะจริง
จริงค่ะ
เพราะว่าเราเทสที่มืออาจจะ
ไหม
ระวังรถดีๆแล้วลูกรถ
ไม่เห็นภาพ
บางๆนะครับ
และพ่อเป็นคนผิวเข้มดูซิว่าทากับผิวเข้มได้ไหม
กล้องไม่ล้างแล้วเนี่ย
ทาที่มือที่ไหนก็ทาได้ค่ะอันนี้ทาที่หน้าเลยค่ะคุณพ่อค่ะ
ที่ผิวสองสี
อุ้ย
แปะไปกินเลยแปะไปเลย
ก่อนเลย
ป่วย
แปะแปะ
เดี๋ยวกล้องไม่เห็นบอสบอสกล้อง
ป่วยภาษาอีสาน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เห็นเอาพ่อเข้ามา
บอผมตัวเราเราบอล
พ่อเข้ามา
เออเออ
แปะไปกินปั๊บปั๊บปั๊บไป
อยากให้เห็นบ้าง
โอเคครับพ่อมา
ฉ่ำมากโอ้ย
อันนี้ก็เออเออ
บิ๊กช่วยดิบิ๊กช่วยทำดีดีสินค้าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็ลูก
ค่ะเมื่อกี้ดู
เออ
ครีมเขาก็ดีกลิ่นเขาก็ดีดูทำสิเอาบิ๊กทาทาดิ
ถ้าแบบถ้าแบบแพงๆพ่อนะแบบ
เออให้มันแกลมเออ
สายงานผู้ชายก็ใช้ได้เห็นไหมผู้ชายเมื่อกี้ก็ใช้ได้
ผู้ชายก็ใช้ได้
แบบว่า
รูปปืดก็เนียนเลย
คุณพ่อคือหน้าใสขึ้นมาเลยแหละค่ะ
ดู
เออวิ่ง
ไบรท์มาก
พอเราเห็นขึ้นจากท่าแปลง
ปุยลุยดีดีค่ะพ่อ
เออ นะ
คุยลุยมาก
เพราะเขาก็พูดอยู่ว่าเป็น
เนียนเกลียด
ใช
glow sun
มาก
่
sunscreen นะคะ
แฟรี่โกนะฮะ
ใช่ค่ะแฟรี่โกดิจิตอลกันแดดดิจิตอลหน้าเนียน
เอาโอเคแล้ว
นี
เป็นจากไหนคะเบ๊
่
เลิศเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ทาคอด้วยทาคอด้วย
ยิ่งซึมยิ่ง
พ่อขอนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันไม่สีกัน
ทาคอทาคอด้วย
ยิ่งซึมยิ่งเงานะคะ
ทุกคนกดเลยเก้าสิบเก้าบาท
เล
ใช่ค่ะ
เท่านั้น
ิศ
โอ้ย
ราคาดีมาก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยดูมันแบบ
เพื่อเอฟซีเลยนะคะ
เฮ้ยทำไมมันใสใสขึ้น
อยากหาย
เออ
มาเนี่ย
ไวๆ
เออเออ
ใสขึ้น
ยิ่งหายไวๆ
เออ
มาเนี่ย
น้องน้องเบส
เมื่อกี้
ใสเลยเมื่อกี้
เพื่อ เอฟ ซีเลยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ถ้าเกิดว่าคนอยากเห็นว่าเอ้ยมันต่างกันยังไงให้พ่อลบหน้าครึ่งหน้าไหม
โอเค
เออ
อ้ายจริงเหรอ
จะได้เห็นความต่าง
อ่าลองดูลองดู
เช็ดออกครึ่งหนึ่งล่าสุดเพิ่งทาเสร็จปุ๊บลบครับ
ได้ไหมให้มันเห็นความต่างเธอลบครึ่งเดียวนะครึ่งหนึ่งฝั่งไหนก็ได้
ฝั่งขวาใช่ไหมครับ
ลบเอามา
เอาลบ
นอกจากขอขมาแม่คงคาแล้วก็จะได้ขอขมาพ่อด้วยนะครับ
เอาเอาเข้าไปมา
นี่เรากันโตแล้ว
เอาดีๆนะ
เอาลบครึ่งหนึ่งลบครึ่ง
สบาย
เอาฝั่งนี้นะครับ
หนึ่ง ให้คนเห็นความต่างว่ามันเงายังไง
มันเงาขึ้นจริงๆ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาทาไปทางหน้าอาจจะไม่เห็นอยากให้เห็นว่าเนื้อเขาดีจริงๆแล้วก็ทาไปแล้วว่าหน้าหน้ามันจะแบบว่าเหมือนเป็นเงา
ใช่
เกลี่ยง่าย
เหมือนสุขภาพดีมีมีน้ำตลอดเวลา
อุ้ย
แล้วอันนี้คือมีกันกันแดดด้วย
มีความ glow มีกันแดดใช่เป็นกันแดด
ได้ยัง ดูให้หน่อย
เอส พี เอฟ ห้าสิบเลยนะ
อ่า
ใช่
ดู
กันแดดเลิศมาก
มีบำรุงด้วยน้องเบสใช่ค่ะ
เอาดู อันนี้อันนี้ลบแล้ว
เออ เออ เลิศ
อ่า
อันนี้ทาแล้ว
เออ
เอาต่างกันไหมต่างกันไหม
ตากันค่
ตาง
ต่างกันไหม
ะตากันตากันค่ะ
เห็นไหมล่ะความเงาความเอย
พ่อเอาหน้าเข้าไปใกล้เพราะมันต้องโดนแสงถึงจะรู้ว่าเงาไหม
ต่างไหมเอาฝั่งนี้ทาเป๊ะ
ใช่ค่ะ นี
เออ
่
ฝั่งนี้ล้างอะไรอีกฝั่งล้างยังไง
น้องนัดยิ้มน้องนัดยิ้ม
โอ้ฝั่งนี้พระเอกนะครับ
อ่
เออ
ฝั่งนี้อ้าวผู้ร้าย
า
เอ
ชัด
เออ
อ กลัวมาก
เก้าสิบเก้าบาทค่ะเลิศมาก
กลัวมากค่ะ
คนที่ผิวสองสีก็ทาได้เหมือนกันเห็น
ใช
ทาได้
ป่ะเนี่ย
่
ค่ะก็เซ็ตเลยค่ะเป็นกันแดดแบบเซ็ตผิวเลย
เห็นไหม มันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอัพผิวเราขึ้นมาด้วย
อัพผิวใช่น้องเบสใช่ค่ะ
อ่า
ให้ผิวเราสว่างขึ้นนะคะอัน่นี้พ่อตบให้มันซึมซึมเข้าไปให้มันโน
ใช ซึมซึมใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
สิตบข้างที่ทาสิ
แม่ก็มาสลับไง
เอ
จะทาคืนพ่อไหมเนี่ย
อ
ต้องเข้านะคะเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะ
เธอ เธอตบให้พ่อสิให้มันซึมซึม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทาคืนไหมเพราะเมื่อกี้มันออกไปแล้ว
เดี๋ยวนะ อย่าตบให้พ่อเลย
ไม่ต้องให้พ่อโชว์อยู่อย่างนี้จนกว่าจะจบไลฟ์
โอเค อันนี้นะครับวิธีการพี่รอง
นี่เป็นกระปุกนี้นะ
อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือฝั่งทา
ๆนะครับ
ฝั่งทาคือฝั่งนี้และฝั่งนี้คือเช็ดออกแล้วหน้าธรรมชาติของคุณพ่อฝั่ง
อ่า อ่า
อ่ะทีนี้บิ๊กตบข้างที่ทาให้มันซึมเข้าผิวมันจะได้ดูเนียน
นู้น อ่า
อ่า
โอเคมันจะได้ดูแบบว่าไม่ลอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ง่าย
เอาแล้ว
มันมัน
เขาต้องรอ
มันต้องตบเข้าไปเพราะว่า
รอครีมมันเซ็ตตัว
ใช่ค่ะ
อันนี้หน้าแบบนี้ผ่านสะทกสถานมันต้อง
เอ
เออ
เป๊ะ
อ
เนื้อเกลี่ยง่าย
ผู้ชายก็ใช้ได้
ผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะทุกคนเนื้อดีมาก
แล้วพ่อเนียนมาก
เนียนมากค่ะ
เงียบไปเงียบไป
เนื้อดีมาก
ใส
เพราะคือผิวผิวสองสี
ใช่
อ่
มันไม่มี
ผิวสอง
า
ที่จอดมันก็ต้องเต็มหมด
สี
ไม่ไม่
ที่ไฟเลี้ยว
แต่ก็
ต้องกังวลเลย
ไป
ใช้ได้
ว่าจะวอกจะลอยนะคะ
สำหรับใครที่ผิวแบบเบสหรือว่าพี่เจ้าของแบรนด์คือใช้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าขนาดพ่อยังใช้ได้อะ
ก็มันไม่มีที่จอด
จาก
ตัวแทนเจ้าของแบรนด์
ไงมันมีแต่ถนน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เจ้าของแบรนด์พี่เจ้าของแบรนด์บอกว่ามาจัดโปรให้
มันมันมีแต่ถนนมันไม่มีลานเข้าใจหรือยัง
อ๋อ
ให้พี่มาเป็นตัวแทน
อ่า
จากสามร้อยห้าสิบบาททำราคา
แฟรี่
เก้าสิบเก้าอ่ะเอาให้ถึง
ราคากวดมากราคาเก้าสิบเก้า
ไม่ใช่มันเข้าไปจอดในบ้านเราเต็มเลยบอกถ้างั้นนะ
ขอเอาให้ถึงจะถึงไหมห้าห้าล้านสี่มา
บ้านเราไม่มีประตู
มา
เลิศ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 กับ
เอาจริงก็จริงแต่มันยัง
สี่มา
เก้า
เข้า
ถึงไหมครับ
สิบเก้าบาท
พ่อถึงไหมพ่อ
พ่อถึงไหมอยู่ที่พ่ออยู่
ก็ต้องหาที่จอดไม่มี
ถึงไหม
ที่พ่อเพราะพ่อเป็นคนทาเรามาดูกันว่าคุณสมรักคำสิงห์จะทำได้ไหม
มันก็ต้องเมินจอดนะเห็นไหมรถเรียงเข้าไปจอดหมดเลยเห็นไหมนะ
เอ
ทำได้หรือเปล่า
อ่
อ
เห็นไหมทำ
า
หน้าแบบน้ำ
ตบข้างที่ทาสิตบข้างที่ทา
ไม่มันมันสลับกันยังไงกล้อง
ยังขนาดหน้าบ้านมันยังจอดเลยเห็นไหมนะ
แล้วเอาหน้าเข้าไปใกล้มันจะได้เห็นว่า
นาตีซุ่มด้วยซุ่มแบบ
พอ
เลิศนะมันเลิศนะ
หน้าบ้านคนมันยัง
ซุ่มพอนิดนึงเลย
โอ้โอ้ยตบแรงเกิน
จอดเลย
ไม่แต่ผู้ชายทาครีมก็ประมาณนี้นะ
ใช่ถึงมาก
เขาจะแบบรวดเร็วทันใจ
เห็นป้าว่ามันเงา
เฮ้ย
ใช่เงา
เห็นไหม
เห็นป้าพอซูมปุ๊บ
ชัดมาก
เอ
เห็นเลยว่าเงา
เปิดไฟเลี้ยวเปิด
อ
เห็นไหม
ไฟเลี้ยวเขาจะได้รู้ว่าเขาเข้า
ชัดมาก
ข้าง
บ้าน
มีความเกาหลี
นี้ทาแล้วข้างนี้ทาแล้วก็ข้างนี้ทาปุ๊บเป็นพระเอกครับ
จะได้ไม่มีเผื่อมีคนขวางจะได้ขยับให้เรา
ปั๊บเฮ้เฮ้
เออ
ผู้ร้ายชัดๆ
เห็นไหมมันจะแบบผิวผิวหน้าเรามันจะแบบสว่างขึ้น
เฮ้ยอย่างนี้เราเล่นตลกได้นะเขาเล่นตลก
ตันไปโบกรถออกจากบ้านเลยถ้ามีคนจอดบ้าน
อย่างนี้ปั๊บพระเอกมาแล้วข้าคือพระเอกเฮ้ยเจ้าจะไปไหนวะอย่างนี้
พ่อก็เล่นละคร
ทำไมไม่ขำให้พ่อล่ะ
ก็ทำอยู่นะครับ
ขำไม่จริงใจนะ
ก็ทำอยู่นะครับ
แววตาไม่จริงใจนะบิ๊ก
อาเชฟปากของเรามันไปแล้วเนาะ
ฉันนั่งขับปอเขาบอก
นั่นน่ะอุ้ย
เก้าร้อยเก้าออกจากห้าร้อยอ่า
จากสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเหลือเก้าเก้าเก้าเหลือเก้า
เดินไปตังไกล
เก้าเก้า
เก้า
มันเยอะ
เก้าเก้า
เออเหลือเก้าเก้าลืมเบรกเลย
เกินเพราะเขาจัดงานไงที่เดินไปที่คนเดินไป
เริ่มเบรก
เอาจริงๆที่เราบอกว่าวันนี้แต่ละแบรนด์มาเนี่ย
งานลอยกระทงไกล
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ราคา
ราคาดีมากเก้าสิบเก้าอ่ะพี่
ค่ะ
แล้วตอนนี้
เฟิร์น
พัน พันกว่าบ้านแล้ว
รถ
อุ้ยได้พัน
รถมันวิ่งไป
ใช่
กว่าบ้านแล้วเหรอคะ
พันกว่าบ้านแล้ว
รถมันวิ่งไปทางเดียวไง
พ่อทาได้พันกว่าบ้าน
จริงอ่ะ อ้าว
มันมีคนจอดขวางถนนมันน่าจะมีคนจอด
พ่อทาได้พันกว่าบ้าน
ตอนนี้แค่หน้าพ่อนะคะทาครึ่งหนึ่งได้พันกว่าบ้าน
ขวางถนน มันต้องให้พวกเทศบาลมา ดูเรื่องเรื่องจอดรถถ้าแบบนี้ก็ติดตาม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น พันกว่าบ้านนี้จะหน้าตาใสมองต้องเลย
เออใส่มองตอง
แสดงว่ารถมันจอดขวางบ้านเราได้เนี่ย
ใส่มองตอง
นวลหน้านวล
อองจอง
หน้าตาใส
อองตอง
อองตอง
ทุกคน
ไม่
อ
ต้องรีบ
คันนี้
องจอง
กดตะกร้านะคะเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่สองนาทีนะคะ
มันทำไมตีไฟเลี้ยวออกเนี่ย
อ่า
เหลือแค่สองนาที
เหลือแค่สองนาที
ปกติ
มาอีก
ขอห้าล้านสี่
นะ
ตันไปไปเดินไป
เหลือเก้า
แต่กระปุกใหญ่
เดินไปบ้าน
เก้า
มาก
เก้าสิบเก้าบาทเองทุกคนคุ้ม
ไปโบกรถออก
บิ๊กลองเอาเทียบกับหน้าบิ๊กสิกระปุกอะยกกล่องเลยยกกล่อง
มาก อยากให้ดูเนื้อครีม
เนื้อสวยมากค่ะ
ให้จอด
แบบ
บิ๊
คือ
เต็ม
กบิ๊ก
ใหญ่อุ้ยใหญ่มาก
ดู ใหญ่มากแล้วแค่แค่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
เอาเอาเทียบเทียบหน้า
เนื้อฉ่ำ
หนูว่าเปิดไฟบ้านไว้ไหมเนี่ย
เงาฉ่ำ
บิ๊กเอา
วิขายได้ยังไงอะถาม
ไฟบ้านก็ไม่เปิดทิ้ง
บิ๊กเอาบิ๊กเอา
จริง
ไว้หน้าห้องไม่หนาแทนที่จะ
อันนี้ให้คนดูดูอีก
เขาเป็น
เปิดทิ้ง
มาถึง
เจ้าของ
ไว้
ทาทาเหรอ
โรงงานใช่ไหม
ทาให้เขาเห็นให้เห็นเนื้อครีม
จะพันห้าร้อยบ้านแล้ว
คนวิ่งเยอะเอง
อะไรนะ
ทุกคน เดี๋ยวเป็นอะไรกัน
อะไรอะไรพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะพันห้าร้อยบ้านแล้ว
เอาพันร้อยบ้าน
เอออ่ะขอสองพันขอสองพันขอสองพัน
ขอสองพันนะขอสองพัน
สองนาทีสองพันบ้าน
ขอสองพันว่ามาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้ว
ไม่บิ๊กเอาให้
เออ เก้าสิบเก้าบาทเลิศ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 
ใช่ให้คนดูดูเนื้อ
ไม่แล้วเขามาตั้งแต่กี่โมงนะ
สี่โมงเย็นแม่
สี่โมงเย็นนะคะทุกคนช่วยน้องกดด้วย
เออเห็นป้าทุกคนเนื้อเป็นแบบนี้
น้องมาตั้งแต่สี่โมงเย็นไม่พอนะคะ และแถมมาทำราคาให้เราแค่
เลิศ
เก้าสิบ
เก้า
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 สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท
บาท
ไปอีกเลยไปอีกมันติดเสาหน่อยเวลาไปให้มันถึงหน้า
ราคาอยากให้ลองจริงราคานี้แบบอยากให้ลองเลยทุก
สี่โมงเย็นทำไม
ประตูบ้านต้อง
บ้าน
สี่โมง
ไม่มากินข้าวไม่มีอะไรหรอกมากินข้าว
รออยู่แล้วก็จอดให้มันถูกที่ไปงัด
อิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มคุ้มอยู่คุ้มอยู่
ต้นเสาบ้านเขาพัง
สองพันบ้านหรือยังขอสองพันบ้านนะคะ
ขอสองพันบ้าน
จริงอ่ะวันนี้
รอบนี้นะ
ขอห้าล้านสี่เอ้ยเอ้ยหก
จอด จอด
ห้าล้านสี่
หนึ่งพันห้าร้อยบ้าน
ทำยังไม่หมด
อีกห้าร้อยบ้านเร็วอีกห้าร้อยบ้าน
ห้าล้านสี่แสนห้าล้านสี่แสนห้าล้านสี่แสน
บอกหลายรอบแล้ว จอดขี่ตั้งหลายครั้งแล้ว
เป็นกันแดด Glow Sunscreen คือทาเข้าไปแล้วหน้าเราจะฉ่ำวาวนะคะทุกคนเหมือนเกาหลีสุขภาพดี
อ่า
เนื้อดีมาก
ขออนุญาตนะครับ
มีเอส
ประเทศไทยนี่ต้อง
พี เอฟห้าสิบ พี เอ บวกบวก
อ่า เอส พีเอฟห้าสิบนะคะประเทศไทย
บวกกี่ตัวคะ บวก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 ค่ะสี่ตัว
เลิศ
ของลงพี่ตันของกับ
มีบวกสี่ตัวนะเธอ
การเกิดฝ้ากระได้ดีด้วย
ถูกต้อง
อุ้ย
ป้องกันฝ้ากระด้วย
ใช่
ให้ดูแบบนี้ดู
คือเนื้อเขาไฮโซมาก
คือแบบว่า
เนื้อเหมือนไม่
บอกมัน
ทา
ต้องทารอง
สวยหรือยัง
ปุ๊บออกจากบ้าน
พื้นเลยอ่ะ
ใช่
เหมาะกับวัยรุ่น
แต่ลองพื้น
เหมาะกับแม่บ้านเนาะ
พื้นได้
และอัพผิวเราให้สว่างขึ้นด้วย กดเลยทุกคน เก้าสิบเก้าบาท หนึ่งพันหกร้อยบาท อ้าวแล้ว
และจะห้าล้านสี่แล้ว
สองพันไหมสองพันบ้านไหมสอง
ปิดปิดไฟด้วยนะ
ห้าล้านสี่
พันบ้านไหม ฮะ
หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหน
อ่างน้ำได้นะคะ
หนูจะฉี่แล้ว
อย่าเพิ่งลง
ลงลงลงอ่างน้ำได้ค่ะ
ลงอ่างน้ำก่อนได้นะคะถ้าอ่างน้ำไม่ทัน
พันเจ็ดร้อยบ้านพันเจ็ดร้อยบ้านแล้วครับ
และก็
ห้าล้านสี่แส
ห้าล้านสี่แสน
น
โอเคพ่อถ่ายครึ่งหน้าได้
พ่อไทยครึ่งหน้าได้ไหมคะพ่อสงสารพ่อมากเลย
พ่อถ่ายครึ่งหน้าได้บิ๊กทา บิ๊กทาเลยบิ๊กทาให้
จะได้ของกลับมา
โอเค
อุ้ยแล้วหมดเวลา
พ่อด้วยวันนี้
อ่ะไม่กินข้าวกับพี่หอมมั้ง
พอดีแต่ว่าให้พ่อ
อ่
งั้นก็
ถ่ายครึ่งหน้า
า
เดี๋ยวปักไว้ก่อนปักไว้ก่อน
ยังไงก็ทาอีกคืน
ฮะ
เผื่อมีคนกด
นะครับเพราะ
อ่าขอขอ
ผมไป
ปักไว้ก่อน
ขอให้พ่อไทย
ขออนุญาตช่วย
อ่ะไม่กินเหรอ
ขออนุญาต
ฮะ
ครึ่งหน้าให้พ่อถ่าย
ช่วยคืนช่วยคืน
ทุกคน
ครึ่งหน้า
เดี๋ยวกลับมา
ค่ะเดี๋ยวเราจะปักให้อีกแป๊บหนึ่งแค่พ่อทาอีก
เอาแล้วเธอมีอะไรกินอยู่
อ่
ครึ่งหน้า
บ้านไม่ให้เขา
า
ดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์กดอีก
กินหมด
แค่หนึ่งร้อยบ้านนะคะทุกคนมีสิทธิ์กด
ไม่เขา จะกินเขาใจพี่หอม
ค่ะ
ทุกคนรีบๆกดยืนยันนะคะ
ทอดไข่ เหลือ
ราคาแค่
เก้าสิบ
เก้า
เก้าสิบ
เก้าบาท
สิบเก้าบาท
เก้าบาทเธอ แล้วแบรนด์เนี้ยเขาขายดีมากแล้วเขาไม่เคยมาขายออนไลน์แบบนี้
จริงเหรอ
เพราะว่าเขาขายอยู่แล้วสามร้อยกว่าบาท
ไม่เคยขาย
ใช่
ใช่
ออนไลน์เลยเหรอคะ เท่าไหร่นะ
พันเก้าพันเก้าร้อย
พันเก้าร้อยอีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง
อีกร้อยหนึ่งทุกคนขออีกร้อยหนึ่งอีก
อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งเร็ว
พัน
ร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง
สองพันสองพัน
สองพันบ้าน
สองพัน
สอง
เดี๋ยวนะ
สองพัน
แล้วต้องตบ
มันจะไปห้าห้าแล้วนี่
ใจเย็นนะคะอ่างน้ำด้านหลังนะคะเดี๋ยวตกค่ะ
เอายาเอายาความดันให้
เอาค่ะคุณหมอคะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายคลิป
สองพันบ้านถ่ายรูปไหมถ่ายรูประหว่างถ่ายรูปกดได้นะ
ถ่ายรูปถ่ายคลิป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ทุกคน
ถึงถึงว่าเขาเขาจองพ่อข้างตั้งแต่ข้างนอก
เขาจองพ่อเลยเหรอ
เออตั้งแต่ข้างนอก
หนูมาพ่ออยู่ไป
จอง
หนูมาอะไรครั้ง
จองพอ
จองเนี่ยคือจ่องว่า
แรกนะ โอ้มาอะไรครั้งแรก
อ๋อจอง